เฉลยแล้วใช่หรือเปล่าภาพปัจจุบัน ช่างแอร์ในตำนานเตรียมมีผลงานคู่น้องแนท น้องแนทปล่อยคลิปใหม่ ดึงช่างแอร์ในตำนานกลับมาทำงานร่วมกัน พร้อมจำลองสถานการณ์เหมือนกับหนังดังเมื่อ 20 ปีก่อน จนคนสงสัย จริงหรือไม่ว่านี่คือลุคปัจจุบันของช่างแอร์ในตำนาน หลายคนอาจจะเคยรู้จักหรือผ่านหน้าผ่านตาช่างแอร์ในตำนานกันเป็นอย่างดี กับหนุ่มผมยาวมาซ่อมแอร์และมองลงมาข้างล่าง แต่หลังจากผลงานในตำนาน ก็เหมือนกับว่าช่างแอร์คนนี้จะหายหน้าหายตาไปเลย และกลายเป็นบุคคลปริศนาที่มีคนตามหากันว่าเขาคือใครกันแน่ โดยล่าสุดน้องแนทเกษรินชัยเฉลิมพลอดีตนักแสดงหนังผู้ใหญ่ ก็เผยคลิปสั้น ฮ่าฮ่าของฉากช่างแอร์ในตำนาน โดยได้หนุ่มผมยาว ที่ดูแล้วคลับคล้ายคลับคลากับภาพของช่างแอร์ในตำนานมาเล่นในบทเดิมฉากเดิม โดยเริ่มจากการที่ช่างมาซ่อมแอร์แล้วได้ยินน้องแนทที่นุ่งแค่ผ้าขนหนู คุยกับเพื่อนในสายนินทาช่างแอร์ต่อหน้า จนช่างแอร์ทนไม่ไหว และพูดประโยคในตำนาน ผมไม่เล็กนะครับ งานนี้ทำเอาหลายคนถามว่า นี่คือภาพปัจจุบันของช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่า เพราะทั้งเสื้อทั้งทรงผม ทั้งใบหน้าดูแล้วคลับคล้ายคลับคลามาก ฮ่าฮ่าจะแตกต่างก็มีแค่รอยสักที่แขนขวาก็เท่านั้น แต่แท้จริงแล้วพี่คนนี้ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนาน หากแต่คือช่างภาพอิสระและเจ้าของร้านเสื้อผ้าเท่านั้น